สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่สนามยิงปืนอรัญประเทศนะครับ มาทำการปรับปืน MPX นะครับ ในระยะ ยี่สิบห้า เมตรนะครับ เขาตั้งกันเท่าไหร่ไม่รู้แต่ผมตั้ง ยี่สิบห้า เมตรเลยนะครับ ตอนแรกนะครับ ผมก็จะมาตั้งศูนย์ standard ด้วยนะครับ แต่ทางสนามไม่มีกระสุนจำหน่ายให้นะครับ เนื่องจากสถานการณ์ชายแดนนะครับ ประกาศเคอร์ฟิวนะครับ ผมยิงนัดแรกไปนะครับ ตอนแรกผมตั้งศูนย์ standard ก่อนนะ พอยิงไปแล้วดูเป้า กระสุนหายครับ ไม่เข้าเป้าเลย ผมเลยเปลี่ยนใจมาตั้ง dot เลยดีกว่า เพราะว่ากลัวกระสุนไม่พอใช้ครับ ผมทำการเก็บศูนย์ standard ก่อนนะครับ และทำการเปิด dot ครับ ปรับ dot ดูความสว่าง ปรับช้าหน่อยนะครับ ซื้อมาใหม่ใช้ไม่ค่อยเป็นครับ ตอนแรกเปิดไม่ติดครับ กำลังงงอยู่ นี่พอเปิดติดแล้วนะครับ เราจะเริ่มทำการยิงนะครับ ตั้งดอทกันแล้วยิงนัดแรกไปแล้วครับ มาดูเป้ากัน กระสุนนัดแรกครับ ตกที่ด้านล่างของเป้าเลยนะครับ เกือบหลุดกระดาษครับ เราก็มาทำการปรับดอทนะครับ ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกครับ ผมก็ปรับไปเลยห้ารอบหมุนหมุนไปครับ ทั้งห้ารอบ ไม่รู้แหละ หมุนไว้ก่อน หยิบกระสุนมาบรรจุใหม่ครับ เตรียมยิงนัดที่สองครับ ยิงไปแล้วครับ มาดูเป้ากันครับ เมื่อกี้ครับ ปรับไปห้ารอบ กระสุนหลุดเป้าครับ สูงเกิน เราเลยมาทำการ หมุนลงมาอีกสองรอบครึ่งครับ หยิบกระสุนมาบรรจุใหม่ครับ ทำการยิงนัดต่อไปครับ ยิงไปแล้วครับ มาดูเป้ากันครับ มาดูเป้ากระสุนตกที่บริเวณ ด้านล่างของส่วนหัวของเป้านะครับ เห็นทางแล้วครับ เห็นทางแล้ว เราก็เลยมาปรับหมุนใหม่ลงอีก สองรอบครับ หยิบกระสุนมาบรรจุใหม่ครับ อีกหนึ่งนัด เราจะปรับทีละนัดครับ เนื่องจากกระสุนเราน้อยนะครับ ทำการยิงใหม่อีกครั้งครับ ยิงไปแล้วครับ มาดูเป้ากันครับ มาดูเป้า กระสุนตกด้านล่างเป้าเลยไปอีกครับ ประมาณหนึ่งคืบ เราเลยทำการหมุนขึ้นประมาณ หนึ่งรอบนะครับ หยิบกระสุนมาบรรจุใหม่หนึ่งนัดครับ จุเข้าตัวปืน เตรียมยิงครับ ยิงไปแล้วครับ มาดูเป้ากันนะครับ เดินไปเดินมาเหนื่อยเหมือนกันครับ อ้าว กระสุนตกใกล้เคียงเป้าแล้วครับ ห่างจากเป้าประมาณแค่สองนิ้วเองครับ อันนี้เราก็มาปรับ หมุนขึ้นนะครับ ผมหมุนขึ้นรอบนี้ไปสามขีดนะครับ แล้วก็ปรับทิศทางนะครับ ไปทางขวาอีกสามขีดนะครับ เมื่อปรับเสร็จแล้ว หยิบกระสุนมาบรรจุใหม่อีกครับ หนึ่งนัดก่อนครับ เตรียมยิงใหม่ครับ ยิงไปแล้วครับ มาดูเป้ากันครับ ดูเป้าตอนนี้ เอากระสุนตกมาข้างล่างเฉยเลยครับ แหมรอบนี้น่าจะเป็นที่คนด้วยครับ จุกระสุนใหม่ครับ คราวนี้บรรจุสองนัดเลยครับ คาใจ แต่ก็ยังปรับขึ้นอีกนะครับ ยังปรับขึ้นอีกสามขีด คาใจครับ คาใจ ยิงใหม่สองนัดเลยครับ รอบนี้ อ้าว ลืมปล่อยโบ๊ครับ แหม เล็งตั้งนาน ยิงจบแล้วครับ สองนัดรอบนี้ เราจะไปดูเป้ากันนะครับ รอบนี้สองนัด แหม เบียดเป้าครับ เบียดเป้า ระดับความสูงต่ำได้แล้วครับ แล้วนี้เรามาปรับทิศทางครับ หยิบกระสุนมาบรรจุใหม่ครับ สองนัด ผมหมุนปรับไปทางขวาอีกสามขีดนะครับ ใจเชงขึ้นมาหน่อย บรรจุใหม่ครับ ทำการยิงอีกครั้งครับ แงะมองครับ กลัวลืมอีก ยิงไปนะครับ รอบนี้รีบยิงมาก มาดูเป้าครับ กระสุนเบียดเป้าอีกครับ หนึ่งนัด แล้วก็ออกขวาล่างอีกหนึ่งนัดนะครับ ก็เลยปรับด้านข้างไปอีกสามขีดครับ ออกไปทางขวา กระสุนหมดครับ หยิบกระสุนที่เอวมาบรรจุใหม่ครับ จุเพิ่มไปครับ คราวนี้สองนัด สามนัด สี่นัด ไม่ต้องบรรจุใหม่หลายรอบ ยิงใหม่อีกครั้งครับ รอบนี้มัน แหม ตั้งใจหน่อย ยิงจบครับ สองนัด คราวนี้สะพายปืนไปด้วยครับ มาดูเป้ากันครับ แน่กระสุนเข้าเป้าหนึ่งนัดนะครับ แล้วก็อยู่ด้านบนเป้าอีกหนึ่งนัดครับ คาใจครับ สงสัยครับ รีบกลับมาดู มายิงใหม่อีกรอบครับ รีบเดินมายิง ยิงจบครับ เก็บแมกกาซีนครับ เดี๋ยวไปดูเป้ากัน แห่รอบนี้ผมยิงออกขวาเฉยเลย สงสัยน่าจะเป็นที่คนครับ แต่ผมว่ามันเข้าแล้วนะ ผมว่าน่าจะเป็นที่คนครับ เมื่อกี้ผมเลยสงสัยเลย บรรจุกระสุนใหม่ครับ ยิงอีกรอบครับ ถ้ารอบนี้ยิงเข้าก็ถือว่าเข้าครับ เพราะผมจะตั้งใจยิงแล้ว ใจเย็นเลยครับ ยิงแบบประณีตเลยนะครับ รอบนี้ ถ้าเข้าคือเข้าครับ ถ้าไม่เข้าก็ตั้งใหม่ ยิงจบครับ มีสงสัยมันจะเข้าไหมเนาะ เดินไปดูเป้าครับ รอบนี้ครับ ยิงเข้าดำเลยครับ โอเคครับ ไม่ปรับแล้ว เพราะว่าตั้งใจยิงแล้ว ก็เลยลองมายิงเล่นดูแล้วครับ ทรานซิชั่นสักรอบหนึ่ง ยิงจบครับ ตรวจการ ตรวจปืน ตรวจพื้นที่ ช้าๆครับ ไปแล้วครับ